มาแล้วค่ะ Home Around คลิปนี้ใหม่จะพาทุกคนไปจังหวัดอุดรธานี ไปดูบ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ที่หลังนี่ใหญ่ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถในร่ม ฟังก์ชันครบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ บนถนนมิตรภาพ ใกล้เซ็นทรัลอุดรและ UD Town เพียง 10 นาทีเท่านั้น Say hi ค่ะทุกคน Welcome to อุดรธานีค่ะ Home Around คลิปนี้เนี่ยนะคะใหม่พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี และตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่สวนสาธารณะหนองน้ำประจักษ์นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางอุดรธานี และถือว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ใครมาที่จังหวัดแห่งนี้ ก็จะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่นะคะ กับน้องเป็ดเหลืองด้านหลังนี้ บางครั้งน้องเป็ดเนี่ยก็อยู่ในน้ำบางครั้งก็อยู่บนบกให้เราได้ถ่ายรูปแบบนี้ค่ะ ที่ใหม่พาทุกคนมาถึงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็เพราะว่าจะพาไปดูโครงการใหม่นั่นเองนะคะ ที่เขาบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยนะใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีนะคะ แถมยังตั้งอยู่บนทำเลที่เดินทางสะดวกในทำเลบนถนนมิตรภาพ ใกล้เซ็นทรัลอุดร ใกล้ UD Town เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองกับโครงการอภิทาวน์อุดรธานีค่ะ โครงการนี้นะคะ พัฒนาโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำระดับประเทศอย่าง AP Thailand ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนกับโครงการอภิทาวน์อุดรธานีค่ะ ตัวโครงการนี้ไหมบอกเลยนะคะ ว่าจะทำให้การใช้ชีวิตของเราง่ายขึ้น จะเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวก นั่นก็เพราะว่าตัวโครงการนะคะ ตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพค่ะ ฝั่งที่จะไปจังหวัดหนองคายอยู่ตรงนี้นะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย จะไปสนามบินก็ใกล้ หรือจะเข้าไปในตัวเมืองก็ง่ายค่ะ ใช้ถนนอุโมงค์ทางลอดไปประมาณ 10 นาทีก็ถึงเซ็นทรัลอุดรและ UD Town แล้วค่ะ หรือจะเลือกใช้ถนนวงแหวนรอบเมืองก็สะดวกค่ะ เชื่อมข้ามไปจังหวัดใกล้ๆนะคะ อย่างหนองคาย หนองบัวลำพู สกลนคร และขอนแก่นได้ไม่ยากค่ะ ส่วนใครที่จะซื้อของใช้เข้าบ้านอย่างโลตัสอุดรธานีก็อยู่ใกล้ๆกับโครงการเหมือนกันนะคะ และถ้าจะส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนที่อยู่ใกล้กับโครงการนะคะ ก็จะมีโรงเรียนอุดรคริสเตียนวิทยา โรงเรียนดอนบอสโกวิทยาก็อยู่ไม่ไกลค่ะ จะขับรถไปมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีก็สะดวกเช่นกัน แต่ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย โรงพยาบาล North Eastern วัฒนา โรงพยาบาลอุดรธานี และโรงพยาบาลกรุงเทพก็อยู่ใกล้ๆกับโครงการด้วยล่ะค่ะ ที่โครงการนะคะพัฒนาบนที่ดิน 46 ไร่ด้วยกันค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นจำนวน 199 ยูนิต ซึ่งถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะทำให้บรรยากาศในโครงการเนี่ยมีความเงียบสงบ แล้วก็เหมาะที่จะเลือกไว้เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็พักผ่อนมากๆค่ะ ส่วนคอนเซปต์ของโครงการนะคะเขามาในคอนเซปต์ Enhance Your Modern Living Amidst Exceptional Surrounding ยกระดับการใช้ชีวิตที่ทันสมัยท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่แสนพิเศษนั่นเองค่ะ เรามาดูพื้นที่ส่วนกลางของโครงการกันค่ะ บริเวณตรงนี้ที่ไหมยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของคลับเฮาส์ค่ะทุกคนค่ะ เป็นคลับเฮาส์สูง 2 ชั้นค่ะ ที่ดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆนะ และถือว่าเป็นคลับเฮาส์ที่ครบนะคะ แล้วก็รองรับทุกการทำกิจกรรมของทุกคนจริง ๆ ค่ะ มีตั้งแต่สระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ที่แยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ให้นะคะ เพื่อได้เล่นน้ำได้อย่างสะดวกสบายเนาะส่วนด้านในนะคะก็ยังจะมีพื้นที่ของ co-working space ค่ะ ซึ่งเหมาะกับยุค New Normal มาก ๆ บางคนนะคะไม่อยากนั่งทำงานอยู่ที่บ้านให้เบื่อจนเกินไปก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศมาทำงานตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าอาจจะนัดพบแขกพบปะกันบริเวณตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนชั้นที่ 2 ของ Clubhouse แห่งนี้นะคะเขาก็แบ่งแยกเนาะเป็นห้องฟิตเนสนั่นเองนะคะฟิตเนสเนี่ยก็ถือว่ามีเครื่องเล่นที่ครบครันมาก ๆ ทั้ง weight training หรือว่า cardio ได้เลย ส่วนน้องๆ หนูๆ หรือว่าสมาชิกตัวน้อยของเรานะคะเขาก็จะมี Kids Club ไปด้วยนะคะ เป็นห้องไว้ให้เด็กๆนะคะ ได้มาเล่นแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันภายในส่วนกลางนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ยังจะมีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสวนสีเขียวขนาดใหญ่ และมีสนามเด็กเล่นไว้ให้น้องๆ หนูๆ นะคะ ได้มาเล่นเพลิดเพลินเสริมสร้างทักษะพัฒนาการต่างๆ ของสมาชิกตัวน้อยด้วย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ใหม่ต้องขอพูดถึงเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยของทางโครงการ ได้มาตรฐานตามแบบฉบับจาก AP Thailand เลยค่ะ นั่นอย่างแรกนะคะ ก็จะมีพี่ๆรปภรวมถึงกล้อง CCTV ที่จะตรวจตราตลอด 24 ชั่วโมง และบ้านทุกหลังในโครงการนะคะ ยังมีสัญญาณกันขโมยแบบ Magnetic Sensor ติดไว้ให้ทุกๆ หลังด้วยล่ะค่ะ สำหรับแบบบ้านในโครงการค่ะ ก็มีให้เลือกถึง 7 แบบด้วยกันนะคะ ที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 50 ตารางวาขึ้นไป ส่วนพื้นที่ใช้สอยนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ 154 ตารางเมตร ไปจนถึง 274 ตารางเมตรเลยล่ะค่ะ ถือว่ารองรับครอบครัวขนาดเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ อยู่ได้หลายเจเนอเรชันเลยล่ะค่ะ ส่วนหลังที่ใหม่จะพาทุกคนมาชมนะคะ ก็คือหลังนี้แหละค่ะ ชื่อว่าควินซี่ค่ะ เป็นหนึ่งใน 7 แบบของแบบบ้านโครงการอภิทาวน์อุดรธานีนะคะควินซี่เนี่ยถือว่าเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการค่ะ ที่ดินของแบบควินซี่นะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 62.25 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 274 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันหลักๆนะคะ ของแบบนี้เนี่ยจะเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำจอดรถในร่มได้ถึง 3 คันค่ะ พร้อมกับห้องแม่บ้านและห้องน้ำของห้องแม่บ้าน เรามาดูส่วนแรกก่อนดีกว่า นั่นก็คือที่จอดรถค่ะ สามารถจอดรถในร่มนะคะ ได้ถึง 3 คันด้วยกันค่ะ หลักๆเลยนะ ประตูทางเข้าของบ้านเนี่ยมี 2 ทางด้วยกันนะคะ ทางเข้าที่เชื่อมจากพื้นที่จอดรถหรือว่าโรงจอดรถนี่นะคะเขาเนี่ยให้เป็นแบบ digital door lock นะคะ ก็คือสามารถที่จะกดรหัสได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจค่ะส่วนอีกหนึ่งทางเข้านะคะ ก็จะอยู่ใต้ชายคาหรือว่าใต้ทางเดินแบบนี้แหละค่ะทุกคนขาพื้นเนี่ยก็จะยก step ขึ้นมาให้เนาะเดินขึ้นง่ายแน่นอน ประตูทางเข้าหลักนะคะ ของตัวบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกสไลด์แบบนี้แหละค่ะ กรอบที่เขาให้ก็จะเป็นกรอบ UPVC นะ สีเดียวกับตัวบ้านเลยนั่นก็คือสีเทานั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยกลมกลืนแล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วย สิ่งที่ให้ตามมาหลังจากนี้นะคะ ก็คือกระจกค่ะ เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะทำให้ตัวบ้านเย็นสะท้อนความร้อนออกไปนั่นเองค่ะ ได้เวลาเข้ามาดูในบ้านแล้วดีกว่าตื่นเต้นเลยเขาบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีนะมาดู เข้ามาด้านในบ้านกันนะคะ พื้นที่แรกที่เราจะพบนี่นะคะ เป็นโซนของ Common Area นั่นเองนะคะ เป็น Living ค่ะ Living ที่นี่เนี่ยนะคะ ของแบบ Quincy จะเชื่อมกันเลยนะ กับส่วน Dining ที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร แต่ขอพูดถึงโซนของ Living ก่อนแล้วกันนะคะ Living ที่นี่ไม่บอกเลยนะว่าเขาให้พื้นที่ที่กว้างมาก อันนี้คือมากจริงนะคะ แล้วก็ยังมีแสงเข้านะคะ ด้านข้างด้วยเนาะด้านหน้าเนี่ยคือเป็นประตูกระจกสไลด์นะเรียกว่าเนี่ยหูเกือบเต็มพื้นที่เลยนี่คือแสงสว่างจากธรรมชาติที่เข้ามาได้ถึง2ฝั่งนะคะ ใครที่อยากจะมีโซฟาตัวใหญ่ๆ นั่งดูหนัง home theater เสียงดังๆ ทีวีจอยักษ์ๆอะ Living ของแบบ Quincy ตรงนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่าระยะสายตาจากที่ดูทีวีเนี่ยนั่งจากโซฟาไปอะคือแบบได้แบบไซส์ใหญ่แบบ 70-80 นิ้วนี่คือแบบสบายๆเลยนะคะ ส่วน floor to ceiling ค่ะสำหรับชั้นล่างนะคะ ด้วยแสงสว่างด้วยความโปร่งแบบนี้ชั้นล่างจะอยู่ที่ 2.6 เมตรด้วยกันค่ะ มาดูพื้นที่ของโซน dining หรือว่าโต๊ะรับประทานอาหารกันบ้างดีกว่านะคะ เนื่องจาก living เนี่ยกว้าง dining ก็มีขนาดกว้างไม่แพ้กันเลยค่ะ ถึงขนาดที่เราสามารถจะวางโต๊ะรับประทานอาหารประมาณสัก 6-8 ที่นั่งได้ และมีพื้นที่ไว้สำหรับวาง island รวมถึง pantry ที่เป็นโต๊ะจัดเตรียมอาหารด้วยนะคะ จะบอกว่ามุม dining ของที่นี่เนี่ยนะคะ แสงเข้าได้ดีมากๆ สามารถที่จะเปิดชมวิวได้ เพราะว่ามีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ที่เปิดรับมุมมองด้านข้างบ้านได้อย่างกว้างๆเลย แล้วก็มีเฉลียงออกไปด้านนอกได้ด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ของครัวไทยนะคะ ก็โครงการให้มาเป็นครัวปิดมิดชิดแบบนี้เลยค่ะ สิ่งที่โครงการเขามอบให้กับเรานะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนแบบนี้ค่ะ เหลือเพียงแค่เจ้าของบ้านนะคะ หาหน้าบานเก๋ๆมาใส่ตามไลฟ์สไตล์ก็ได้ ข้อดีของครัวปิดที่ที่นี่เขาทำให้นอกจากจะแยกเป็นสัดส่วนแล้วปิดนะคะ เพื่อไม่ให้กลิ่นอาหารเข้าไปสู่ตัวบ้านได้แล้ว ยังให้หน้าต่างนะคะ มาถึง2ฝั่งด้วยกันด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง ยังไม่หมดนะคะ ยังมีพัดลมระบายอากาศด้วยนะคะ พูดถึงขนาดแล้วก็สัดส่วนของห้องครัวที่นี่เนี่ยทำไว้ให้ค่อนข้างกว้างนะคะ เป็นลักษณะครัวเป็นตัว L แบบนี้นะคะ สามารถที่จะวางตู้เย็นนะคะ ตู้ใหญ่ๆได้เลยนะคะ เชื่อมต่อกับห้องครัวนะคะ ก็จะเปิดมาเป็นบริเวณของลานซักล้างค่ะ ที่สามารถจะเดินเชื่อมออกไปนะคะ สู่ห้องแม่บ้าน พร้อมกับห้องน้ำของแม่บ้านได้ค่ะ ห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างนี้นะคะ เป็นห้องน้ำแบบ powder room ค่ะ มีช่องแสงไว้สำหรับระบายอากาศด้วยนะคะ และส่วนด้านหน้าห้องน้ำตรงนี้บริเวณที่อยู่ใต้บันไดตรงนี้นี่นะคะ ทุกคนขาก็เป็นห้องเก็บของนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ใหม่จะพาทุกคนไปดูห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างกันดีกว่าค่ะ มาดูห้องนี้กันดีกว่าค่ะ อยู่ที่บริเวณชั้นล่างนะคะ หรือว่า multi purpose นั่นเองนะคะ ถ้าในบ้านตัวอย่างวันนี้ที่ไหมพามาดูเนี่ยเขาก็ทำให้เป็นห้องอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ ถ้าบ้านไหนเนี่ยที่มีผู้สูงอายุอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะคะ หมายถึงว่าฟังก์ชันในห้องเนี่ยครบมากๆนะ วางเตียงสัก3ฟุตครึ่งได้นะคะ มีตู้เสื้อผ้าได้ ห้องนี้เนี่ยจะสามารถมองเห็นวิวนะคะ ชั้นล่างแล้วก็อยู่โซนด้านหน้าบ้านเนาะ แต่ถ้าไม่มีผู้สูงอายุนะคะ ก็ทำให้มันกลายเป็นห้องอเนกประสงค์นะ เป็นห้องรับแขกนะคะ หรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือบางคนชอบไลฟ์สด หรือว่าเป็นห้องแบบเก็บของข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้จัดเป็นสตูของเราเนี่ยคือได้เลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างมีพื้นที่กว้างอยู่นะคะ และในห้องนี้ค่ะก็ยังมีห้องน้ำด้วยนะคะ มีห้องน้ำในตัวที่แยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง รวมถึงมีช่องแสงด้วยละค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 แล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็จะพบกับ 3 ห้องนอนนะคะ ซึ่งในทุกๆห้องนอนเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะคะ แต่ว่าจุดหนึ่งเลยที่ใหม่ประทับใจสำหรับชั้น 2 ที่นี่เนี่ยนะ ก็คือนี่ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นโถงกลาง ขึ้นบันไดมาปั๊บเราก็จะเห็นเลยโถงตรงนี้เนี่ยนะคะ ในบ้านมาตรฐานนะตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเปิดประตูกระจกออกไปนะคะ แล้วก็เดินไปที่ระเบียงได้ แต่ว่าตอนนี้เขาบิวให้ดูนะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำเป็น home theater แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าแบบมีจอโปรเจคเตอร์ไว้ดูหนังเนาะ หรือใครที่แบบว่าอยากจะเป็นจุดแบบพูดคุยดูหนังกันเป็นมุมพักผ่อนของครอบครัว ถือว่าเป็น living ที่ชั้น 2 ได้เลยค่ะ มาดู Master Bedroom กันดีกว่าค่ะ ที่นี่นี่คือใหญ่สมชื่อมากๆนะคะ แล้วก็ได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านเลยล่ะค่ะ เรามาดูเป็นโซนๆดีกว่า โซนตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับวางเตียงนอนนั่นเองนะคะ ที่วางเตียงนอนเนี่ยคือ 6 ฟุตได้นะคะ King size Queen size ได้ หรือว่าบางคนที่อยากจะได้เตียงที่ไซส์พิเศษใหญ่กว่านี้ก็สามารถวางได้นะคะ ในพื้นที่ตรงนี้หมายจะบอกว่ามันได้ความโปร่งนะ แล้วก็สามารถมองเห็นวิวได้นะคะ เพราะว่าเชื่อมกันตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าบ้านนั่นเองนะคะ เปิดรับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าได้เลยนะคะ จากเตียงเนี่ยจนถึงผนังอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเราสามารถที่จะติดทีวีนะคะ ติดผนังแบบนี้ได้เลยเนาะ ระยะในการดูเนี่ยคือกว้างนะคะ วางโต๊ะข้างเตียงได้ค่ะ และตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่เหลือนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่พื้นที่ของ walk-in closet นั่นเองนะคะ จะทำให้เห็นว่าห้องเนี่ยคือมันกว้างมากจริงอ่ะทุกคนเนาะ ทีนี้มาดูพื้นที่ที่เป็นห้องแต่งตัวกันบ้างดีกว่านะคะ ต้องถูกใจใครหลายๆคนแน่ๆเลย ที่นี่เขาออกแบบตกแต่งไว้ได้ดีมากค่ะ สำหรับ walk-in closet นะคะ ต้องถูกใจทั้งผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายแน่นอนเลยนะคะ ก็เพราะว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเนื่องจากกินพื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านจึงสามารถแยกนะคะ ระหว่างโซนที่เป็นของคุณผู้ชาย และโซนที่เป็นของคุณผู้หญิงได้ด้วยนะคะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเชื่อมต่อกันเลยกับห้องน้ำนั่นเองค่ะ โอ้โห ห้องน้ำนี่ห้อง master bedroom กว้างมากเลยอะทุกคนค่ะ แล้วก็คือมีbathtub นะคะ มีแบบ shower นะ มีสุขภัณฑ์ แล้วก็สำหรับอ่างล้างหน้าที่นี่นะคะ ก็แยกระหว่าง his and her ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นห้อง master bedroom ที่แบบว่า ฟังก์ชันลงตัวมากๆเลยค่ะ ใหม่ชอบมากๆเลยอะ ไปดูห้องนอนที่ 2 กันดีกว่าค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ บอกเลยว่าฟังก์ชันคือครบมากๆ แล้วก็อยู่โซนด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ นี่นะคะ ห้องนอนที่2เนี่ยแบ่งแยกโซนไว้ได้ชัดเจนมากๆนะคะ ตรงนี้คือส่วนของพื้นที่ที่วางเตียงนะคะ 5 ฟุต 6 ฟุตได้แบบสบายๆ และพื้นที่เหลือค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ถัดมาค่ะยังมีพื้นที่ที่จะวางแบบโต๊ะคอม โต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนหนังสือได้นะคะ และบิ้วคู่กันเลยดีกว่านะคะ กับตู้เสื้อผ้าค่ะ รวมถึงชั้นวางของก็ได้ด้วย แสงหน้าต่างเนี่ยนะเขามีด้านหน้าให้นะคะ เป็นคู่นะคะ1บานแล้วก็ด้านข้างให้อีกด้วยนะคะโอ้โหส่วนห้องน้ำค่ะ บอกเลยว่าในทุกๆห้องนอนนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวห้องน้ำเนี่ยก็เรียกว่าแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งให้ถือว่าเป็นห้องนอนที่ครบมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปห้องนอนที่ 3 ค่ะทุกคนขาในระหว่างทางเดินนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่อเนกประสงค์อยู่นะคะ ที่บอกเลยว่าค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ บางคนที่มีของสะสมอยู่อ่ะ ถ้าเป็นไหมอ่ะไหมจะบิวตรงเนี้ยเป็นชั้นแบบเก็บของเล่นของสะสมเอาไว้โชว์ที่เราต้องการมีความเป็นส่วนตัวสักนิดนึง ถ้าไม่มีอาจจะหาแบบว่าโต๊ะวางนะคะ หรือว่าลิ้นชักโต๊ะทรงสูงแบบนี้ก็สวยเหมือนกัน ทีนี้เข้าไปดูห้องนอนที่ 3 กันค่ะ ซึ่งอยู่โซนด้านหลังของบ้านนั่นเองค่ะ ห้องนอนที่ 3 ค่ะ โอ้ห้องนี้เขาแบบบิวออกมาได้น่ารักเป็นห้องนอนของลูกสาวมากๆนะคะ ห้องนี้เนี่ยจริงๆในบ้านมาตรฐานนะคะ ก็จะมีหน้าต่าง2ฝั่งนะคะ ทุกคนก็คือด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ ห้องนี้เนี่ยขนาดสัดส่วนก็พอดีนะคะ ฟังก์ชันก็ครบนะคะ วางเตียงประมาณสัก3ฟุตครึ่งนี่นะคะได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะต้องการพื้นที่เตียงที่ใหญ่ประมาณ5ฟุตเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ผนังด้านนี้อาจจะบิวเป็นตู้เสื้อผ้าได้ และเช่นเดียวกันค่ะ ในห้องนอนนี้นะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะสำหรับห้องน้ำคอนเซ็ปต์ที่นี่ก็คือจะแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ แล้วก็มีช่องแสงที่สามารถจะระบายอากาศไว้ได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคะกับโครงการอภิทาวน์อุดรธานีนะคะ โครงการบ้านเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นนะคะ ไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่อยู่ได้ประมาณสัก 4-5 คนเนี่ยถือว่ากำลังพอดี แล้วก็ยังอยู่ในทำเลที่สามารถทำให้การเดินทางของเราเนี่ยนะคะ สะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากๆนะคะ จะเข้าเมืองหรือว่าออกเมืองก็ถือว่าเดินทางสะดวกเหมือนกันใครที่ใช้ถนนเส้นมิตรภาพ โครงการนี้ถือว่าตอบโจทย์ด้วยที่สำคัญค่ะยังอยู่ใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลอุดรนะคะ หรือว่า UD Town นะคะ เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นทำให้การเดินทางในการใช้ชีวิตของคุณ ง่ายมากๆ และที่สำคัญถ้าพูดถึงตัวบ้านเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ครบแล้วก็ตอบโจทย์มากๆ รองรับไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็ในอนาคตนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้านตามไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่ที่นี่ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะคะ ถึงเวลาที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอคอยแล้วนั่นคือเรื่องของราคานั่นเองนะคะสำหรับโครงการอภิทาวน์อุดรธานีนะคะ โครงการนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 3,990,000 บาท ไปจนถึง 8 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถือว่าไม่แพงเลย ถ้าเทียบกับฟังก์ชันบ้านต่างๆ ที่โครงการให้มาแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ส่วนกลางแล้วก็ Facility เนี่ยเขาให้ครบเลยนะคะสวนส่วนกลางคลับเฮาส์ฟิตเนสนะคะ co-working space นะคะมี kids room อีกต่างหาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ยังมีสนามเด็กเล่นกลางแจ้งให้ด้วยนะคะ และสำหรับคนที่สนใจนะคะก็ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางโครงการเขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ลงทะเบียนแล้วก็รับโปรพิเศษนะคะ 100,000 บาท และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ กับข้อเสนอ 9 ดีลลับฉบับเพื่อนบ้าน AP รับส่วนลดสูงสุด 5 ล้านบาทนะคะ หรือว่าเลือกรับ 9 Lifestyle Package ค่ะ ยังมีฟรีแอร์แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ รวมถึงลุ้นทริปท่องเที่ยวสุด Exclusive ค่ะ รวมกว่า 100 ที่นั่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิทธิพิเศษนี้สำหรับคนที่จองแล้วก็โอนภายในวันที่ 1 กรกฎาคมไปจนถึง 30 กันยายนนี้ค่ะ เอาล่ะทุกคนค่ะ Home Around ของเรานะคะ คงจะเสร็จสิ้นภารกิจไม่ได้ ถ้าไม่พาไปหาของอร่อยๆ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเรามาที่จังหวัดอุดรธานีไม่ควรพลาดร้านนี้จะเป็นร้านไหนเดี๋ยวตามใหม่ไปเช็คอินดีกว่าค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ เราจะมาฝากท้องกันที่ร้านนี้ ซึ่งถ้าใครที่มาจังหวัดอุดรนะคะ ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเช็คอินแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆกับร้านมาดามพาเท่นั่นเองนะคะ ร้านนี้เนี่ยมีทั้งอาหารไทยอาหารเวียดนามนะคะ แล้วก็อาหารลาวนั่นเองนะคะ ก็คือควรที่จะมาทานอย่างวันนี้เนี่ยที่ไหมสั่งเป็น signature นะ เมนูนี้นะคะเป็นข้าวต้มเห็ดชาจีนกระดูกอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีเฝอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเฝอเนื้อเฝอหมูนะ มุสลิมก็คือมาทานได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสลัดหลวงพระบาง อันนี้คือสามสหาย เขาบอกว่ามันเป็น signature มากๆเลย ส่วนกะปิกับพริกแล้วก็มะนาวเนี่ยเขาบอกว่าทานกับเฝอนะคะ ที่นี่แนะนำว่าเครื่องดื่มควรจะเป็นชาของร้านเขานะ เปิดมาแบบ 18 ปีแล้วอะมี 2 สาขา วันนี้เรามาสาขาแรกของเขาที่คุณแม่เขาอยู่นะคะ ทานเลยดีกว่า ภารกิจวันนี้ของไหมถือว่า complete มาก ๆ เลยนะคะทุกคนการมาจังหวัดอุดรธานีครั้งนี้คุ้มค่ามาก ๆ สถานที่สวยบรรยากาศดี โครงการบ้านคือ perfect มาก ๆ นะคะ เอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากจะมองหาโครงการบ้านที่เป็นโครงการใหม่นะคะ แล้วก็เขาบอกเลยนะว่าฟังก์ชันนี้นะใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีหมายว่าโครงการอภิทาวน์อุดรธานีโครงการนี้ตอบโจทย์ ที่สำคัญค่ะมีแบบบ้านให้เลือกหลายแบบหวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนเนี่ยแน่นอนว่าต้องถูกใจแน่นอน ใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงอยากจะมาซื้อบ้านในจังหวัดอุดรธานีโครงการนี้ใหม่แนะนำเลยค่ะเพราะเขามีโปรโมชั่นที่จัดเต็มให้ทุกคนอย่างมากสำนักงานขายเปิดนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นมีโอกาสก็แวะเวียนมาดูกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะมาเช็คอินสถานที่ต่างๆ แล้วก็แวะมาทานอาหารที่ร้านมาดามพาเท่นะคะ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงบ่าย 2 นะคะ ใครที่มาอุดรก็เรียนเชิญแล้วกันนะคะ วันนี้ภารกิจของไหมใน Home Around พาไปครบจบเรื่องบ้านถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครั้งหน้าไหมจะพาทุกคนนะคะ ไปที่โครงการไหนอย่าลืมติดตามชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไหมขอตัววาร์ปกลับกรุงเทพก่อนแล้วกันไปแล้วค่ะ